เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักนะครับว่าน้องจ่อยบุญมากคล้ายทองเนี่ยนะฮะเสียชีวิตไปจริงและฟื้นขึ้นมาหรือเปล่านะฮะไม่มีใครทราบแต่วันนี้เราจะพูดคุยกับเขานะครับพร้อมกับคุณหมอนะครับคุณหมอวิเชานะฮะกจรัญจิตนะฮะท่านเป็นแพทย์เจ้าของไข้สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีรวมถึงคุณพ่อของน้องจ่อยนะคือคุณพาคล้ายทองด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องจอยสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
นะครับอ่านะฮะ
นะฮะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อาการป่วยของน้องจ่อยนี่ตอนนั้นเป็นยังไงฮะคุณหมอฮะ
เออคือจริงๆเนี่ยน้องจ่อยนี่เขาก็มารักษาที่สถาบันสุขภาพเด็กนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่อายุสี่วันแล้วนะครับ
สี่วัน
ครับก็ถูก
นะฮะมีอาการเป็นอะไรฮะตอนนั้น
คือตั้งแต่แรกคลอดมาเขาก็มีอาการเขียว
ครับ
นะครับ
อ่า
แล้วก็มีการตรวจพบว่าเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดหนึ่งซึ่ง
ครับ
จะมีอาการเขียวนะครับงั้นทางจังหวัดอ่างทองก็ได้ส่งมารักษาตั้งแต่อายุสี่วันแล้วนะครับ
ครับผม อืม
แล้วก็ช่วงตั้งแต่สี่วันนี้ก็ได้รับการตรวจอะไรต่างๆนะครับก็พบว่าเป็นโรคหัวใจชนิดหนึ่งแล้วครับ
อ่าฮะ เอาเอาเอาล่าสุดเลยดีกว่าฮะคุณหมอล่าสุดที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเลยดีกว่า
ครับครับ อ่าโอเคครับคือคือเนื่องจากที่ได้รับการผ่าตัดตั้งแต่อายุสิบสี่วันแล้วต่อมา
ฮะ ครับ
ในแง่ของแผนการรักษาเราจะต้องมีการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ฮะ
ซึ่งเมื่อพร้อมในหลายๆด้านทั้งสภาพของหัวใจอะไรข้างในเองที่เหมาะสมที่จะผ่าเราก็นัดมาผ่าตัดกัน
ฮะ
ครับ
นะครับก็ ก็หลังจากตรวจมาครับหลังจากผ่าไปแล้วเนี่ยเนื่องจากการผ่าตัด
พอผ่าไปแล้วปุ๊บ
อันนี้เนี่ยใช้เวลาการผ่าตัดค่อนข้างนาน
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นโรคที่ค่อนข้างจะยุ่งยากในการผ่าตัด
ครับ
นะครับใช้เวลาผ่าตัดนานมากโอกาสเกิดปัญหาอะไรต่างๆนี่มีได้มาก
ฮะ
นะครับ
เอางี้ดีกว่าผมเรียนถามคุณหมอตรงๆเลย
ครับ ครับ
น้องจ่อยเนี่ย
ครับ
เสียชีวิตไปหรือยัง
เสียชีวิตไปอย่าง
ในระหว่างที่อยู่ใน หอผู้ป่วยหนักนะครับคือใน ไอซี
ฮะ
ยู ตลอดสามสิบแปดวันที่อยู่ในนั้นเนี่ย
เสียชีวิตไหมฮะ
ไม่เคยมีเลยที่ว่าหัวใจหยุดเต้นไม่มี
ไม่หยุดเต้น
ไม่มีหัวใจเต้นอยู่ตลอด
แสดงว่ายังไม่เสียชีวิตยังไม่ตาย
ไม่เคยมี ผมไม่เคยแจ้งหรือไม่เคยมีการประกาศว่า
ฮะ
แต่
เด็กผู้นี้เสียชีวิตไม่มีครับ
แต่เอาอยู่ได้เพราะออกซิเจนหรือเปล่าเพราะสายออกซิเจนเพราะว่าเออการ
ออกซิเจนอ่า
คือคือหัวใจเต้นอยู่ตลอดนะครับแล้วในช่วงแรกนั้นปอดก็ทำงานได้ไม่ดีนัก
ให้ลมหรือเปล่า ครับ อืมอืมอืม
เราก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพื่อช่วยประคับประคองการหายใจ
แต่ยังไม่เสียชีวิตทางการแพทย์แล้วหัวใจยังเต้นอยู่ไม่เสียชีวิต
ยังเต้นอยู่สมองก็ดีอยู่ไม่เคยมีสภาวะที่เรียกว่าเสียชีวิตเลย
อ่าฮะ โอเคครับผมเอาคุณพ่อ
กับทางคุณพ่อบ้างฮะทางของคุณพ่อ
ไปเอามาจากไหนนะ
คุณบอกว่าลูกเสียชีวิตแล้วเหมือนไปแจ้งอาการลูกตัวเย็นไม่มีความดันหัวหัวใจหยุดเต้น
ครับ
แต่ไม่ให้หมอถอดเครื่องช่วยหายใจเพราะว่าลูกจะกลับมา
ครับ ผมมัน
ทำไม
<coughs> ก็ผมว่า
ไปใครใครบอกก่อนว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ก็ผมมันอย่างเงี้ยมือตอนนั้นลูกเจ็บหนักก็ พอนั้นมือมาจะดำเป็นสภาพเนี้ย แล้วแกก็หายไปความดันมันตกมาระดับศูนย์อะ ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ความดันตกมาระดับศูนย์
ครับ
แล้วคุณพ่อก็เลยคิดว่าเสียชีวิตหรือคุณหมอบอกฮะ
ยังครับตอนนี้ก็ <coughs> ผมกับพี่สาวก็ไปเอาดอกไม้พี่สาวเอาดอกไม้กับธูปเทียนมา
อ่า
ไว้ที่หน้าอก
อ่าฮะ
แล้วก็ พอสักพักหมอบอกว่า คุณพ่อออกไปรอข้างนอกก่อนเดี๋ยวจะเช็ดตัวอัพแต่งตัวให้น้องใหม่
อ่า
เวลาผมก็ออกมารอข้างนอก พออีกสักพักหนึ่ง
แล้วไงต่อฮะ ครับ
หมอก็ประมาณสักชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ครับ
หมอก็ไปบอกคุณพ่อว่าน้องอาจจะมีพินิหารนะเพราะมีความดันขึ้นมา
อ่า
อืม
ครับอ
ครับ
ตอนืนั้นพ่อเชื่อว่าลูกเสียชีวิตไปแล้ว
ม
ครับ
อ๋อคิดว่าเสียไปนะคุณคิดเองคุณหมอไม่ได้บอกใช่ไหมฮะ
ครับ ครับก็ไอ้ไอ้ก็ที่หมอบอกว่าให้เอาดอกไม้ธูปเทียนเอาก่อนจะ เช็ดตัว
จะทำความ
อ๋อคือคุณหมอเนี่ยเขาไม่ใช่คุณหมอท่านนี้
ไม่ใช่ครับแบบ
ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่แบบเพื่อหมอในห้อง ไอ ซี ยู ครับ
เออเขาบอกว่าให้ไปเตรียมเอ่อชุดมาให้ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาคือเตรียมตัวเอาไว้ก่อน
อืม
ไม่ดอกไม้ธูปเทียนวางไว้แล้วกับเสื้อ
ก็คือเตรียมแล้วล่ะ
อ่า
เสื้อผ้าเสื้อผ้าวางไว้บนหน้า
แสดงว่าตอนนั้นยังไม่เสีย
วางไว้บนหน้าอกน้องจอยแล้ว
อ่า
ตอนนั้นน้องไม่มีสติแล้วถูกต้องไหมฮะตอนที่อยู่โรงพยาบาลนี่น้องไม่มีสติถูกต้องไหมฮะคุณหมอฮะตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้สามารถลุกเหินเดินได้อย่างทุกวันนี้
ไม่มีครับ
ณขณะหลังผ่าตัดเนี่ยโดยปกติการผ่าตัดหัวใจที่ใหญ่โตเนี่ยนะครับใช้เวลาผ่าตัดนานเราก็มักจะใส่เครื่องช่วยหายใจไว้ก่อนอันนี้เป็น
ฮะ
ปกติของการผ่าตัดหัวใจที่ต้องผ่าตัดอะไรมากมายนั้น
อืม
ฮะ
ในช่วงแรกเราใส่เครื่องช่วยหายใจเราก็ต้องรอจนทุกระบบทำงานได้ดีเราถึงจะถอดเครื่องช่วยหายใจออก
อืม
อืม
นะครับแต่เนื่องจากว่ามีปัญหามากหลังผ่าตัดการทำงานของหัวใจในช่วงแรกไม่ดี
อืม
มีเลือดออกเยอะปอดก็ไม่ดี
ครับ ฮะ
ครับ
นะครับงั้นเราก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจกันอยู่นาน
ครับ คุณหมอครับ
ถามตามหลักจริงๆนะ
เนี่ยอ่า
คงไม่มีคนไหนหรอกมาแช่งให้ลูกตัวเองตายแล้วสั่งจัดงานศพ
อ่าอ่า
ทำไมคุณพ่อถึงตัดสั่งให้ที่บ้านจัดงานศพแล้ว
ก็ผมเห็นมือน้องจอยแต่เขียวก็ตีนก็เขียวมาแล้วครับ
นี่นะฮะให้ดูให้คุณผู้ชมดูสักนิดนะลูกนะอ่านี่นะฮะ
ใช่ไหม เนี่ยก็เขียว
อันนี้คือทำไมเป็นอย่างนี้ฮะคุณหมอมือมือน้องมันถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะ
ครับเนื่องจากช่วงที่อยู่ในภาวะวิกฤตเนี่ยที่ว่าความดันต่ำเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ปฏิกิริยาของร่างกายนะครับก็พยายามจะรักษาอวัยวะที่สำคัญ
ครับ ครับ
นั้นสิ่งที่ร่างกาย
อืมอืม
คิดว่าสำคัญที่สุดคือสมองและหัวใจ
ฮะ
แล้วก็มีไตอีกอันหนึ่ง
อืมอืม
ฮะ
นั้น สิ่งที่รักษาได้คือสมอง
อื
กับหัวใจ
มอืมอืม
ไตเองก็มีอาการไตวายด้วย
ครับ
นะครับขณะที่ร่างกายก็บอกโอเคส่วนปลายของร่างกายเนี่ยสำคัญน้อย
อ๋อ ฮะฮะ ครับ
อืม
นะครับ
ฮะ
นั้นก็ยอมให้เลือดไปเลี้ยงส่วนที่สำคัญคือสมอง
อ๋อแต่ปลายก็นี่เขาเขามีโอกาสที่จะหายไหม
กับหัวใจ ส่วนปลายก็เลยเลือดเลือดก็เลยเลี้ยงส่วนปลายน้อยมากจน
เขาจะหายไหมฮะ
อืมอืมอืม
หายไหมส่วนที่เห็นดำนี่ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเนื้อตาย
อ่าฮะ
ตายไปแล้วมีวิธีรักษาแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
นะครับ ก็คงไม่มีครับ
อืมเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บ
เจ็บไหมไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะฮะทั้งสองมือไม่เจ็บ
แล้วทำไม เสียงก็ทำ
ที่เท้าละลูกที่เท้าเนี่ย
คือคือเนื่องจากว่า
เท้าก็ไม่เจ็บครับ
ปอดก็มีปัญหานะครับ
ที่เท้าก็ไม่เจ็บนะฮะ
อืม
ในช่วงแรกแล้วเราต้องใส่เครื่องช่วยหายใจกันอยู่นาน นะครับนั้นโดยหลักการแล้วเราก็มีเสมหะมีอะไรเยอะนั้น
อืมอืม
อ่า
ในการที่จะเอาเครื่องช่วยหายใจออกได้เนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าจะให้ดีและเร็วขึ้นเราก็จะต้องเจาะคอ
สรุปแล้วน้องเขาหลับกี่วันฮะ
นะครับ เออนอนอยู่ใน ไอ ซี ยู ทั้งหมด สามสิบแปด วัน
สามสิบแปดวันนะฮะเอางี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามามาพูดคุยกันว่าน้องเขาหลับไปสามสิบแปดวันเนี่ยหายไปไหนมาเขาบอกเขาจะบอกได้เป็นฉากๆเลยนะฮะ
สามสิบแปดวัน ครับกลับมา อืม ครับ ให้เวลาเหลือไหมฮะ
อ่าเดี๋ยวมาฟังครับเดี๋ยวมาฟังครับ
โอเคฮะ กลับมากับบอกเก้าเล่าสิบนะฮะทางคุณพ่อเนี่ยเชื่อแล้วล่ะว่าลูกตัวเองเสียชีวิตเพราะอะไร
ก็พอมองสถานการณ์ดูมือไม้และดูสภาพตาเตยแกแล้วมันไม่น่าจะมาทางเราแล้วครับ
ไปแล้ว อืมอืมอืม
คือหมายถึงออกซิเจนไม่เลี้ยงละ
ครับ
ฮะ
คือหมายถึงเซลล์เริ่มตายละ
ครับหูตาก็มองแล้วมันไม่กลับมาแล้ว
ตอนแรกเขาบอกว่าน้องจ่อยในชื่อจริงชื่อเด็กชาย
เลข
พิฆเนศ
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 ล่าสุดเปลี่ยนเป็นเด็กชาย
บุญมาก
บุญมากทำไมฮะ
บุญมากไอ้ตอง
ครับ
เพราะอะไรลูก
เพราะอีตอนที่แกไม่สบายหนักที่ผ่าตัดเนี่ยเราก็บอกกับพระพิฆเนศไปว่าถ้าชื่อนี้ถ้าลูกหายกลับมาเนี่ยเราจะไม่เอาอีกแล้ว
คือถ้าชื่อนี้สูงไปพูดง่ายๆ
ครับจะคืน
อ๋อชื่อสูงไปบางทีชื่อชื่อมันสูงไปเกี่ยวอยู่
แบบชาวบ้านนะชื่อสูงปุย อ่าก็ไม่ดีนะถามน้องจ่อยน้องจ่อยลูกน้องจ่อยหลับไปน้องจ่อยไปไหนมาครับจำได้ไหม
ครับ
ไปจำได้ครับ
จำไปไหนครับลูก
ไปบนนรกมาครับ
ไปไปนรก
ครับ
ไปเห็นอะไรมาฮะ
ไปเจอกระทะทองแดงครับ
กระเจอกระทะทองแดง
ครับ
แล้วเป็นยังไงฮะมีกระทะทองแดงเขาเป็นยังไงกันบ้าง
ไว้ตาย
เขาเอาคนลงไปครับ
อะไรนะ
เอาคนลงไปครับ
เอาคนลงไปนะฮะแล้วคนเขาบอกมันในที่น้องจ่อยที่เคยอ่านข่าวเขาบอกว่ามีคนจะกำลังจะกินข้าว
ครับ
มีคนมาตบมือทิ้งเลยทำไมฮะเพราะอะไรฮะตรงนั้น
ครับ เขาไม่ให้กินครับ
ไม่ให้กินทำไมฮะ
เขาหาว่าไม่ทำบุญครับ
คนที่จะกินเขาไม่ได้ทำบุญ
ครับ
อ๋อ
แล้วหนูไปเจอตาที่เสียไปแล้วหกปีด้วยเหรอลูก
ครับ
แล้วตาหนูบอกว่าไงบ้าง
บอกว่าดอกไม้ธูปเทียนทิ้งครับ
ครับ
อ๋อหนูถือดอกไม้ธูปเทียนไปด้วย
ครับ
ไม่ใช่
ให้เอาไปทิ้ง
ที่ที่ผมใส่มือไว้ที่ที่โรงพยาบาลที่ว่าตายอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเขาบอกให้กลับมาบอกคุณว่า
ที่ผมใส่ที่ผมใส่ไว้ใน กำลังมาทูบเทียนอ่ะ
อืม
ฮะ
ใส่ไว้แล้วก็น้องจ่อยก็บอกว่าพ่อกับที่เจอกับไปเจอพ่อใหญ่ที่เขามาส่งเพราะว่าถ้าน้องจ่อยเอาดอกไม้ธูปเทียนออกไปก่อนนี้เข้าร่างได้
อ่า
ก็จังหวะพอดีที่คุณหมอเชิญหมอออกมาข้างนอกว่าคุณพ่อไปรอน้องข้างนอกแล้วเอาดอกไม้ไปไว้ข้างนอกเอาไปไว้ที่เตียง
อ๋อตอนที่คุณเอาดอกไม้ธูปเทียนใส่ในมือเขาอะ
อ่า
ครับ
เขากลับมาหากลับมาร่างเขาไม่ได้
ครับ
ตอนที่คุณหมอบอกว่าให้เอาไปอาบน้ำซะเดี๋ยวจะแต่งตัวให้น้องใหม่
ครับ ใช่
น้องถึงกลับมาได้แล้วลูกเหรอ
ครับ
อ๋อคือเอาดอกไม้ธูปเทียนออกไป
ครับแล้วน้องจ่อยก็บอกว่าเขาเข้าตอนนั้นพอดี
อ๋อ
แล้วหนูเห็นตัวเองตอนนอนหลับอยู่ไหมลูก
เห็นครับ
เห็นยังไง
เห็นตัวเองตอนหลับด้วย
ครับ
เห็นยังไงฮะเห็นยังไง
เป็นนอนครับ
คืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมฮะต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่อันนี้คืออยากจะทราบเห็นก็บอกว่าน้องไปเห็นอะไรเรื่องไก่เรื่องอะไรนะฮะ
ครับ
ยังไงฮะ
เขาเอาไก่ให้เป็นคนครับเอาคนให้เป็นไก่ครับ
เอาไก่ให้เป็นคนเอาคนให้เป็นไก่เพื่ออะไรครับลูก
ครับ เพื่อเขาให้เอาไปตีครับ
อ๋อคือหมายความว่าคนที่ชอบตีไก่
ครับ
ก็จะโดนเสกให้กลายเป็นไก่แล้วก็ไปตีกันซะอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เหมือนไปรับกรรมคุณจะพูดงั้นไปรับกรรม
ไปรับกรรมไปรับกรรมเออคุณหมอว่าไงฮะกรณีนี้ จะบอกน้องฝันหรือเปล่าครับหรือว่า
ผมไม่มีความเห็นนะครับเพราะว่าอันนี้มัน
ฮะ เป็นเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ครับ
นะฮะ
มันเหมือนบางทีมันก็เป็นได้เชิงจินตนาการอันนี้ก็คืออาจจะแบบว่าน้องอาจจะไม่ฟังว่า
อืม
คือคือคงไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้
ฮะ
นะครับ
อืมอืมคุณพ่อละฮะสรุปคิดว่าที่น้องมาพูดเนี่ยเขาจินตนาการหรือฝันไปไหมหรือว่าเขาไปมาจริงๆ
จริงครับ
ทำไมถึงเชื่อว่าจริงฮะ
ก็จริงก็ตอนที่ผมลูกที่ลูกสลบอยู่กันพูดง่ายๆ <coughs> ผมก็รออยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู
อืมอืมอืม
อืม
ผมก็เครียดกับแฟนผมไม่รู้จะไปไหนผมก็ไป บนบานศาลกล่าวเท้าเทพหิรันเนี่ยพานสูรที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ย
ครับ
ครับ
ไปกราบขอชีวิตลูกคืน
ครับ
อืม
แฟนผมก็บนขนุนไปสองใบ
ฮะ
ไข่ห้าสิบลูก
อืม
ครับ
พอน้องจ่อยฟื้น พอ <coughs> น้องจ่อยฟื้นขึ้นมาลืมรู้ตัวดีเนี่ยรู้สึกตัวดีพูดจาได้เขาก็บอกแม่เขาว่า ท้าวเทพหิรันน่ะให้แม่ขนุนมาให้เขาสองลูก
หุย
ไข่ห้าสิบใบ
อ๋อเหรอ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
กูมาช่วยชีวิตมึงไว้
เหรอฮะ
ผมจึงได้เชื่อปกติเรื่องนี้ผมไม่ค่อยเชื่อ
คือน้องคือน้องคือแม่เนี่ยไปบนแต่น้องจอยตอนนั้นหลับอยู่ไม่รู้เรื่องพอฟื้นขึ้นมาก็บอกให้แม่เนี่ยไปแก้บนด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
เออ
เพราะเรื่องนี้มันน่าเชื่อผมจึงต้องเชื่อ
มันก็เป็นเรื่องแปลก อืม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 
คุณหมอฮะหลังจากนี้น้องจะมีวิธีรักษาอะไรได้บ้างไหมฮะ
คือคือตอนนี้ปัญหาคงต้องมาดูก่อนนะฮะว่าแต่ละระบบนี่เป็นยังไง
ครับ
ในเรื่องของหัวใจที่ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับหัวใจทำงานเหมือน
ฮะ ครับ
คนทั่วไปปกตินะครับทำงานได้อย่างดี
ฮะ ฮะ
ตอนนี้ก็จะมีปัญหาอีกอันคือเรื่องคอที่เจาะไว้นะครับ
ครับ
ก็ทางคุณหมอที่ดูแลอยู่ก็นัด จะไปตรวจอีกทีก็เร็วๆนี้ครับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาจะนัดไปนอนโรงพยาบาลเพื่อไปส่องกล้องดูครับ
ฮะ คุณหมอครับ โทษฮะอันนี้จะหลุดออกไปไหมฮะ
ส่วนมือเนี่ยซึ่งส่วนที่เป็นเนื้อที่เป็นตายไปแล้วเนี่ยนะครับจะค่อยๆหลุดออกไป
ฮะ จะหลุดออกไป
นะครับครับ
อืมแล้วมีก็ไม่สามารถที่จะ
ส่วนเราเราจะทำอะไรต่อได้ไหมอันนี้ คือตอนนี้เราก็ ปรึกษาแพทย์ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ให้ดูแลอยู่นะครับ
ครับ อืม
พอดีผมก็ยังไม่ได้สอบถามท่านว่าจะดำเนินการต่ออย่างไร
ครับผม
นะครับ
ครับ
ตอนนี้มีหน่วยงานอะไรยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างเพราะคุณพ่อก็รับจ้างวันละร้อยสองร้อย
ครับ
จะรักษาลูกคงไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมารักษาตอนนี้มีหน่วยงานอะไรเข้ามาช่วยบ้างยังฮะ
ไม่มีครับ
ยังไม่มี
ไม่มีแล้วทุกวันนี้เอาเงินที่ไหนรักษาลูก
เพราะพ่อพ่อก็รักษาปีบัตรทองครับ
เอาบัตรทองบัตรทอง
อ๋อบัตรทองมีบัตรทองอยู่
ถ้าบัตรทองไม่พอก็ไปหาประชาสงเคราะห์
นะฮะ อ๋อ
อยาก
ที่โรงพยาบาล
โอเค
เจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเขาบอกไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ เขาบอกว่าหนูจะกลับมาครั้งนี้หนูจะเป็นยังไงจะต้องมารับกรรมรับอะไรไหมลูก
ไม่รับครับ
ไม่บอกอะไรเลย
ไม่บอกไม่บอกเห็นเลขเลิกอะไรไหมลูก
เขา
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
เขาเขาเขายังมีมากกว่านั้นอีกนะ
โอเค
เดี๋ยวไปคุยอีกรายการหนึ่งนะเวลานี้มันรายการน้อยเหลือเกินเดี๋ยวไปคุยเอออีกรายการหนึ่ง
ฮะ ฮะ ครับ ฮะฮะโอเค
นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเออบทใช้วิจารณญาณ
ในการชม
ส่วนบุคคลคุณหมอในในมุมคุณหมอคุณหมอก็พูดได้ว่าตราบใดหัวใจยังไม่หยุดเต้นมันคือยังไม่เสียชีวิต
ทางวิทยาศาสตร์ อืม อ่า
แต่ถ้าสมมติจะมามองในมุมพ่อเนี่ยใครจะไปแช่งให้ลูกตัวเองตาย
อ่านะฮะเพราะเขาเห็นอยู่ว่าน้องเนี่ยไปแล้ว
นะครับ
ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ
เป็นเรื่องที่แปลกเอาละครับขอบพระคุณทั้งสามท่านมากๆขอบพระคุณครับ
นะฮะ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับเอาละครับพรุ่งนี้กลับมาพบกับบอกเก้าเล่าสิบได้ใหม่ที่นี่เวลาเดิมนะฮะ
ฮะ
วันนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ